เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบกุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยซูอย่าย้านลื่น ไผเฮ็ดผิดให้ซอยเว้า ไคแก่ดอกซอยกัน ก็กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง มื้อนี้วันที่ 31 มีนาคม 2566 เป็นมื้อสุดท้ายของเดือนมีนา สิย่างเข้าเมษา เข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้ว ฮู้แล้วสาเหตุของน้องเชอรี่ลงจากระเบียบวาทะศิลป์ บ่มีดราม่า บ่มีความบ่ลงตัวกับระเบียบวาทะศิลป์ ส่วนสิเป็นเรื่องใดก็ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ตามที่เห็นข่าวคราวของเชอรี่ปิยะพรที่ลงจากวงระเบียบวาทะศิลป์ สาเหตุที่แท้จริงก็ฮู้แล้วพี่น้อง เกิดจากอิหยัง เป็นการไปพักรักษาตัวหลายรอบของเชอรี่ปิยะพรที่โรงพยาบาล กล่องเสียงอักเสบ ขนาดฝึกออกเสียงก็ต้องฝึกออกเสียงใหม่ ถึงขนาดนั้นเลยพี่น้อง บางคนดราม่าว่าเหตุที่เชอรี่ปิยะพรลงจากวงระเบียบวาทะศิลป์ อาจสิมีเรื่องอิหยังภายในวงบ่ มีความบ่ลงตัวกับระเบียบวาทะศิลป์ อันนี้ก็ตัดเรื่องนี้ไปได้เลยพี่น้อง บ่มีเรื่องดราม่า บ่มีเรื่องที่บ่ลงตัวกับระเบียบวาทะศิลป์ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวน้องเชอรี่ปิยะพรเอง ในการใช้เสียง การใช้เสียงหลาย เสียงร้อง เสียงลำ อย่างที่เฮาฮู้ ถ้าเป็นหมอลำยุคซุมื้อนี้มันต้อง ศิลปินหมอลำมันใช้เสียง ใช้เสียงหลายพี่น้อง จึงเฮ็ดให้กล่องเสียงอักเสบขึ้นมาได้ กรณีแบบนี้มันบ่ได้เกิดขึ้นคนเดียว อย่างของโยกิ เพ็ญผกา ก็เคยมีปัญหาถึงกับเข้าโรงพยาบาลรักษากล่องเสียงแบบนี้คือกัน จากนี้ก็คงสิเห็นเชอรี่ปิยะพรออกมาวงการหมอลำ วงการบันเทิงอีกดนเติบอะเนาะพี่น้อง ย้อนว่าสุขภาพบ่ค่อยดี แต่ก็มีงานมีธุรกิจรองรับหลายอย่างสำหรับเชอรี่ปิยะพร ทั้งขายผ้าไหม ทั้งขายลอตเตอรี่ หรือบางเทื่อถ้าร่างกายพักฟื้นดีหรือหายดี ก็อาจสิเห็นเชอรี่ปิยะพรกลับมาสู่วงการบันเทิง วงการหมอลำอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าสิให้วิเคราะห์ก็คือ อาจสิบ่ขึ้นวงใด อาจสิไปเป็นศิลปินอิสระรับงานอิสระ รับงานอีเวนต์ งานจ็อบน้อยๆ คือกันกับแอน อรดี คือกันกับน้องยูกิ เพ็ญผกา ก็ต้องติดตามให้กำลังใจน้องเชอรี่ปิยะพรกันอีกต่อไปเนาะพี่น้อง เรื่องดราม่าว่าบ่มีความลงตัวกับระเบียบวาทะศิลป์ บ่แม่น เกิดจากสุขภาพของน้องเอง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ